ครับสวัสดีครับวันนี้มีคุณชื่ออะไรคุณป๊อปเนาะ คุณก๊อป
แม่จิมาจำชื่อร้านไม่ได้
แม่จะบวชให้แม่เพื่ออุทิศบวชส่วนบุญส่วนกุศลหน้าไฟ ให้กับคุณแม่ละไมตรีสันเทีย ครับตอนนี้ผมได้มาปลงผม คือผมเป็นคนช่างแล้วผมก็ปลงผมให้ ครับ
พี่ป๊อปทำไงเนี่ย
ครับ นี่ครับบวชให้แม่เพื่อเอาบุญเอากุศล เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณแม่ละไมตรีสันเทียครับ นี่ครับ ดูวิธีการนะครับโกนหนวดโกนหัวบวชหน้าไฟแบบง่ายๆครับ ทำแป๊บเดียวครับ ไม่ได้ทำนานครับอันนี้เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่ละไมตรีสันเทียคุณพ่อโนด มาโนดคือคุณวันลบนั่นแหละคือคุณมาโนดตรีสันเทียเป็นพ่อของคุณก๊อฟนะครับชื่อเล่น ชื่อจริงผมก็ไม่จำได้ครับ
อ๋อเอา skinhead 1.5
นี่ครับ ผมทำให้ดูแบบง่ายๆเลย
ครับ
ครับ
เออ
มึงก็เอาเบอร์2กันแล้วดอก
เออเอา1.5เหรอ
ได้เลยครับพี่เข้ามาเลย
มีโต๊ะอีก เดี๋ยว
มันไม่ได้บวชนะไอ้หมอนั่น
ใช่
คือตัดผมครับ
มันตัดเฉยๆอย่าไปเผลอตัดคิวให้มันเด้อ
อืม
รู้เรื่องแล้วครับ
แล้วก็หนวดเอาแบบเล็มแบบเส้นเล็กๆบางๆอันนี้ก็โกนออกหมดเลย
เล่มแบบเอาแบบไถลองเบอร์หรือว่ายังไงฮะ
มาถ่ายลองเบอร์นะ
เอาเป็นประมาณเบอร์ไหนดีครับ
skin face skinhead นั่นแหละ
ไม่หมายถึงหนวดหมายถึงหนวด
เอาสักเบอร์2
ครับอันนี้เป็นวิธีการโกนแบบง่ายๆของช่างอ้อนนะครับ
แล้วก็เล็มแบบเส้นเล็กๆขึ้น
ได้เร็วรวดเร็วทันใจ
อ๋อ
ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว ครับ คนอื่นๆช้าหน่อยเพราะว่าทำทรงรูปภาพนะครับมันก็ทำยาก อันนี้ง่ายครับเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่ละไม กับคุณพ่อมาโนตรีสันเทีย ซึ่งจะได้บุญอันสูงส่งคือผมเป็นช่างอ้อนอาจารย์กันงาช่างหล่อขอแผ่ส่วนบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญให้คุณแม่ดำละไมตรีสันเทียด้วย ขอให้จงมีความสุขความเจริญมากๆในญาติพี่น้อง ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย ดูนะครับวิธีโกนคิ้ว ปึ๊บ ปึ๊บทำง่ายๆปัตเตอร์เลียนของต้าบาร์เบอร์ครับเนี่ยจากชลบุรีร้านต้าบาร์เบอร์นี่อยู่ชลบุรี ส่งมาให้ผม ครับ ตัดหนวดก็ดี โกนหนวดก็ดี พวกชาวเน็ตทั้งหลายกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ การทำบุญครั้งนี้ช่างอ้อนได้ทำแล้ว ครับลูกชายก็ได้อุทิศส่วนบุญให้แล้ว รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลอยู่ที่ดาวลูกไก่ก็มี ทรงผมดาวลูกไก่ก็มีอยู่บนฟ้าเนาะครับ สู่สุคติสุคติ ครับนี่คือช่างอ้อนนะครับ ครับนี่ ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับมีอะไรฝากถึงไหมถึงคุณแม่ไหมแผ่ส่วนกุศ
หนวดหนวด
รู้แต่ว่า
หนวดโกนเลย
ฝากบุญฝากกุศลให้แม่ก่อนครับ
สาธุมายังพันเต
ขอให้แม่ได้รับส่วนบุญด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ